สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยนะคะ ในช่องที่ดินสวยคนอุทัยนะคะ วันนี้อ้อยจะพามาดูที่นานะคะ ของตำบลดงขวางนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าน้ำดีมากเลยนะคะ มีบ่อบาดาลนะ ซึ่งสามารถทำนาได้เกือบทั้งปีเลยนะคะ
มีลำเหมืองด้วย
ในแปลงที่ดินของเราก็จะมีลำเหมืองที่เราขุดขึ้นไว้ด้วยนะคะ แล้วก็แปลงที่ดินของเราอ่ะมีทั้งหมด2โฉนดนะคะโฉนดแปลงแรกจะมี23ไร่3งาน80ตารางวานะคะ แปลงที่2มี9ไร่1งาน80ตารางวา รวมทั้งหมดก็จะเป็น33ไร่1งาน60ตารางวานะคะ เราจะแบ่งขาย15ไร่นะคะ เดี๋ยวเราให้ ผู้ที่ต้องการ มาชมแปลงที่ดินของเราเลือกดูได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมขอบเขตของแปลงที่ดินกันเลยค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ จะอยู่ห่างจากถนนคอนกรีตเพียง80เมตรนะคะ จะเห็นได้ว่ามีไฟฟ้ามีประปานะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน เดี๋ยวเรามาดูแนวขอบเขตแปลงที่ดินกันค่ะ เริ่มประมาณต้นมะขามนี้เลยนะคะ ที่รถจอดนี่นะ แล้วก็ เป็นจะเห็นว่ามีเสาหลักที่ปักไว้นะคะ ที่เป็นแนวทางกินนะคะ ของเราจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ในแปลงที่ดินเนี่ยนะคะ ก็จะมีสระ เห็นว่ามีสระอยู่หนึ่งลูกนะคะ ตรงนี้นะ มีน้ำอยู่นะคะ ยังมีน้ำใช้งานได้นะคะ
เจ้าของเขาเลี้ยงควายอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็ เนื้อที่จริงๆของเรามีประมาณ30กว่าไร่นะคะ จะแบ่งขาย15ไร่ อยากได้โซนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาลองมาเลือกดูกันได้เลยนะคะ
ภายใน 30กว่าไร่นี่มีที่อยู่2โฉนดเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้าแปลงกันค่ะ ทางด้านหน้าแปลงของเรานะคะก็จะเป็นถนนดินลูกรังนะคะกว้างอยู่ที่ประมาณ4 เมตรนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีลำเหมืองมีน้ำนะคะ มีน้ำ เกือบๆใกล้ๆจะเต็มเหมืองเลยนะคะ
เห็นวิวเขาด้วยครับ
เขาที่เห็นนี่คือเขาหนองระแหงนะคะ แล้วก็ในแปลงที่ดินของเรานะคะก็พอเดินต่อมาก็จะเห็นเดี๋ยวก็จะมีสระอีกหนึ่งลูกนะคะ ต้นไม้ในแปลงพื้นที่ก็จะมีด้านหลังนะคะด้านหน้าก็จะมีแค่พวกต้นสะเดา แล้วก็เป็นต้นมะขาม
เดี๋ยวจะมีต้นสำฉาต้นใหญ่ด้วยเดี๋ยวเราไปดู
มีสัก ต้นสักก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 ต้นแล้วก็มีมะพร้าวนะคะโซนนี้คือโซน ด้านหน้าแปลงนะคะ ที่ว่ามีสระ2 ลูก สระเนี่ยก็ประมาณลูกละ1 งานได้นะคะ พื้นที่ก็เป็นที่นาเกือบทั้งแปลงก็จะมีแค่โซนด้านหน้านี้แหละที่เอาไว้สำหรับเลี้ยงควายอยู่นะคะ
พี่อ้อยบอกหน้ากว้างไปยัง
บอกหน้ากว้างไป หน้ากว้างของแปลงที่ดินอยู่ที่170 เมตรนะคะถ้าท่านใดอยากได้ ฝั่งที่แนวเขตของเราไปถึงประมาณแนวต้นตาลเลยนะคะ
ต้องแบ่งครึ่งใช่ไหม
แบ่งครึ่งใช่ค่ะต้องแบ่งครึ่งแปลงนะคะ
และความลึกของแปลงเท่าไหร่
ความลึกของแปลงของเราเนี่ยอยู่ที่400 เมตรนะคะ จะเห็นได้ว่ามีจุกต้นไม้สีเขียวนู่นเลยนะคะ
ดูภาพมุมสูงเนาะ
ใช่เดี๋ยวเรามีภาพมุม
จะมีบริเวณสระอยู่
ใช่เดี๋ยวเรามีภาพมุมสูงประกอบนะคะ เดี๋ยวเราไปทางด้านทางทิศเหนือกันก่อนนะคะให้ไปให้สุดแปลงทางด้านทิศเหนือก่อนนะคะ เรามาถึงแนวเขตทางด้านทิศเหนือแล้วนะคะ
แนวเขตอยู่ที่ต้นตาล
ใช่ค่ะ ต้นตาลเป็นตาลตัวเมียนะคะมีลูกเต็มเลยแล้วก็จะเห็นได้ว่าทางขวามือเรามีบาดาลนะคะบาดาลเนี่ยใช้ได้นะแต่พอดีปีนี้เจ้าของบอกว่าไม่ได้ใช้เพราะว่าน้ำดี
นะ โอเค
ไม่ได้ใช้บาดาลเลย ในแปลงที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นที่นานะคะ ซึ่งตอนนี้ทำนาอยู่นะคะ บรรยากาศดีนะคะ ถ้าท่านใด สนใจที่จะไปทำโคกหนองนา ก็แปลงนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะคะ
อันนี้ใช่ไหมพี่อ้อยเนี่ย
ใช่ด้วยค่ะตรงนี้ด้วยนะคะแนวเขตของเรา
ก็คือแปลงยาวๆเล็กๆเนี่ยยาวสุดที่ไปเลย
แปลง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแนวเขตแค่ต้นตาลเนาะแล้วก็ลึกไปประมาณ400 เมตร
ใช่ค่ะ 400 เมตร นี่คือแนวเขต
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
ทางด้านทิศตะวันออกกันค่ะ
ด้านใน ใช่
เดี๋ยวเรามาดูแนวเขตทางด้านทิศตะวันออกกันนะคะ จะเห็นได้ว่าแนวเขตทางทิศตะวันออกเนี่ยจะมีลำเหมืองนะคะ อันนี้เป็นของเรานะ อันนี้เราขุดขึ้นเองนะคะ กว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ5 เมตรนะคะ
ครับ
ลึกอยู่นะคะ ลึกอยู่1.50 เมตรนะคะ มีน้ำนะคะ
มีน้ำตลอด
อันนี้คือใช้ส่วนตัวของเราเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสะเดานะคะ ที่ปลูกไว้ เป็นแนวเลยนะคะ เห็นด้านซ้ายไหมคะ เห็นมีเตา เป็นเตาถ่านนะคะ
เห็นบอกว่าเจ้าของบอก จ้างเขาปั้นไว้กี่พันนะเจ๊
4,000ไหม
6,000 6,000
เอา6,000เหรอคะ
ครับ
แพงอยู่ ด้านทางทิศตะวันออกนะคะ จะเป็นเหมืองที่ทำขึ้นเองตลอดแนวเลยนะคะ จะมีกว้างกว่า5 เมตรก็มีนะคะ
นี่ถนนไปท้ายที่
ตรงนี้ก็คือเป็นทางเดินที่เป็นแบบเขาทำให้ถนนเหมือนเอารถอีต๊อก ไปไว้ดึงน้ำตรงท้ายแปลง ตรงนี้ คือเหมาะในการทำแบบเหมือนสวนมากปลูกเป็นพวกผลไม้อะไรได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นร่องน้ำอยู่
ใช่ ใช่เพราะที่ข้างๆเขา
ทำเป็น
สวน
เหมือนโคกหนองนา
แต่ว่าเขา มันขาดคนดูแลเนาะ
ยังไม่ได้ ใช่
ดินดีครับดินดำเลยเนาะ
ดินดำดีค่ะ
ดินดำ
แนวเขตชัดเจนนะคะ เขาจะมีรั้วเป็น เสาหลักไอเสาปูน
ใช่เป็นตามแนวไปเรื่อยๆ ทางด้านทิศตะวันออกแนวรั้วชัดเจน
มีปลา ที่ปลากระโดดขึ้นมา ตรงนี้5 เมตร แต่ตรงนู้นกว้างกว่า5 เมตรอีกนะคะ เกือบ6 เมตรเลย
อันนี้อยู่ในที่เรานะครับ
ในแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นสัดส่วนนะคะ ก็ มีทั้งฝั่งทั้งขวาทั้งด้านขวามือของแปลงที่ดินน่ะคือทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะมีเป็นพวกมะม่วง ที่ปลูกไว้ได้กินผลนะคะ มีตามแนวคันนาด้วย ในแปลงที่ดินของเรานะคะ จะมีต้นจามจุรีอยู่1ต้น อยู่กลางแปลงที่ดินเลยนะคะ
ใช่ไหม
ใช่นะแปลงใหญ่นู่นเลยต้นใหญ่ๆเขียวๆนั่นเลยนะคะ สวนมะม่วงก็มี ตรงหัวคะนา
มีหลายอย่างนะวันนั้นผมเอามะม่วงแก้วไป 4-5 ลูก
อ๋อ เห็นมีลูกอยู่คือต้นนู้นต้นเล็กนู่นนะคะ ต้นเล็กๆแต่มีลูกนะคะ
มะม่วงมีประมาณตก10 ต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีฉำฉาต้นใหญ่เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้น ต้นนั้นเจ้าของที่บอกว่า เขามาให้60,000แล้วก็ ไม่ได้โอเคกันเขาเจ้าของไม่อยากขาย
ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงต้นจามจุรีนะคะอ้อยเรียกจามจุรีแต่น้องเรียกต้นฉามฉาคือต้นเดียวกันนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ4 คนโอบเลยนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มากอ่ะอุ้ย
ระวังตกคะนาค่ะ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ
ถือว่า
ต่อกิ่งก้านสาขามันใหญ่มาก
ใหญ่มากนะคะ เย็นมากเลยค่ะตรงนี้นะ
เนี่ยที่เขาบอก60,000นะ4 คนโอบหรือ5 คนโอบ นะพี่อ้อย
ประมาณนั้นเลยค่ะเพราะว่าใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริงๆครับ คือเจ้าของให้เลือก ถ้าเลือกทางทิศเหนือเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนจะได้ต้นฉำฉาต้นนี้ไป
กับบ่อบาดาล
กับบ่อบาดาลแต่ถ้าเลือกทาง
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกได้เหมืองแล้วก็
ก็จะได้เหมือง
ถึงก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็ถึงก่อน
ท่านใดนะคะที่สนใจจะมาชมแปลงที่ดินของเรานะคะติดต่อมาได้ที่เบอร์ 082-614-6646 หรือทัก ID Line มาที่ 083-879-5040 นะคะ ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ